ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ตอนนี้มีบริการสตรีมมิ่งทีวีดูหนัง ดูรายการทีวีฟรี ไม่ต้องจ่ายรายเดือนครับ ดูโฆษณาเอา เริ่มแล้วครับที่สหรัฐอเมริกา ผมเคยจินตนาการไว้นะว่าสตรีมมิ่งที่เราจ่ายค่าบริการอยู่ทุกวันนี้เนี่ยสักวันหนึ่งนะพอมันน่าจะเหมือนกับวงการเพลงอะวงการเพลงสมัยก่อน Apple Music Spotify อะไรแล้ววันหนึ่งเราก็มี JOOX ไง JOOX นี่คือฟังเพลงฟรีนะแต่มีโฆษณาซึ่งเราทุกคนก็ happy เพราะว่ามันฟรี ผมก็เคยคิดเอาไว้นะว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องมีสตรีมมิ่งให้เราดูแบบฟรี ซึ่งจริงๆ ทุกคนบอก YouTube ไงพี่ YouTube ในเจ้าแรกเลยสตรีมมิ่งฟรีนะแต่ YouTube มันไม่ได้มีซีรีส์เป็นหนัง หรือมันเป็นเรื่องเป็นราวไงมันเป็นคลิปจากชาวบ้านมันดูฟรีมันก็สมเหตุสมผลแล้วนะฮะแต่ถ้าเป็นงานสร้างงาน production เนี่ยหาเจ้าที่ดูฟรีตอนนี้มีไหมมีเป็นพวกบริการอย่าง Line TV นะLine TV ก็ยังดูฟรีอยู่ แต่ถ้าเป็นระดับแบบหนังใหญ่เลยเนี่ย ผมว่ายังไม่มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริการเก็บเงิน แต่ที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้มีแล้วครับ IMDB TV ครับ ชื่อคุ้นๆไหม IMDb เนี่ยเหมือนเว็บที่เขาเป็นฐานข้อมูลออนไลน์เกี่ยวกับภาพยนตร์ มีประวัติของหนังทุกเรื่องว่าแบบสร้างเมื่อปีนั้นปีนี้มีนักแสดงอะไรใครบ้าง แล้วก็ให้คะแนนเกี่ยวกับหนังแต่ละหนังเหมือนเป็นฐานข้อมูลของวงการหนัง ล่าสุด IMDb เนี่ยเขาได้งบประมาณจาก Amazon.com ครับ มาทำเป็นบริการ IMDB TV ครับ เป็นสตรีมมิ่งนี่เป็นบริษัทลูกนะครับของ Amazon เปิดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ แล้วก็สามารถดูหนังดูรายการทีวีนะครับ ซึ่งดูฟรีไม่มีการเก็บค่ารายเดือน มีเรื่องเด่นๆ อย่าง Chicago Fire All in the Family Wolf of Wall Street นี่พวกนี้เป็นหนังทั้งนั้นเลยนะ How to Train Your Dragon โอ้โหน่าสนใจน่าสนใจนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ Amazon ได้ไปเซ็นสัญญากับ Universal Film Entertainment Group นะครับ เพื่อนำเนื้อหามาลงใน Amazon Prime Video แล้วในสัญญานั้นก็เลยลงว่าจะต้องเอามาใช้ใน IMDB TV ด้วย ก็ถือเป็นแพลตฟอร์มใหม่เป็นบริการแบบรูปแบบใหม่ ที่ดูแล้วมีโฆษณาแทนที่จะต้องจ่ายค่าบริการรายเดือนนะครับ ผมว่าถ้ามีคนเริ่มนะครับ คืออย่าง IMDb ตอนนี้เนี่ยมีแค่ให้บริการเฉพาะในสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะครับ แต่เดี๋ยวพอเขาเติบโต ก็อาจจะมีคนซื้อช่วง หรือมีคนทำโมเดลธุรกิจเอามาขายต่อในภูมิภาคอื่นๆ ในประเทศไทยในเอเชียเนี่ยผมว่าไม่แน่อาจจะมีเริ่มทางฝั่งฟิลิปปินส์อินโดก่อน แล้วเดี๋ยวก็เป็นแฟรนไชส์เข้ามาในประเทศไทย สักวันหนึ่งต้องมีแน่นอนนะครับ เราก็ไม่ต้องจ่ายค่ารายเดือน ดูโฆษณาเอานะครับ แล้วเราก็ดูหนังฟังเพลงได้นะครับ ผมว่าน่าจะมีแบบนี้ในไม่ช้านี้นะครับ รอกันสักหน่อยครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะฮะ อยู่ที่ว่าสิ่งที่เราได้ดูฟรีเนี่ยมันจะน่าสนใจแค่ไหน น่าติดตามแค่ไหน จะได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหน อยู่ที่ตรงนั้นเลย
ล้ำหน้าโชว์